สุภาษิตบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ เจ็ด เมื่อคนอธรรมตายความมุ่งหวังของเขาก็มลายไป และความใฝ่ฝันของผู้มีอิทธิพลก็สลาย ในข้อนี้อธิบายว่าเพราะว่าคนอธรรมดำเนินชีวิตเพื่อปัจจุบัน เขาสนใจแต่ว่าวันนี้ฉันต้องสบาย ฉันต้องทำทุกวิธีทางให้วันนี้ฉันสบาย วันนี้ฉันมีความสุข แต่ว่าสุดท้ายไอ้สิ่งที่เขามุ่งหวังว่าฉันเขาจะมีความสุข เขาจะปลอดภัย เขาจะพบสิ่งที่ดีเนี่ย ในที่สุดมันจะหายวับไปในทันที มันจะพินาศไป คนอธรรมที่พึ่งพากำลังของเขาเอง ความหวังของเขาเป็นที่กำบังเข้มแข็งของเขา แทนที่ก็จะพึ่งพาพระเจ้า แต่พึ่งพากำลังของเขาเอง ในที่สุดก็จะพบกับความผิดหวัง ความฝันของเขาก็จะสลายไป ในเรื่องนี้คงดูตัวอย่างจากเศรษฐีโง่ในลูกาบทที่ สิบสอง ในคำอุปมาของพระเยซูพูดถึงเศรษฐีโง่อย่างชัดเจนว่าพระเจ้าตรัสกับเศรษฐีโง่นั้นบอกว่า โอ้คนโง่ คืนนี้ชีวิตของเจ้าต้องเอาไปจากเจ้า และไอ้ของที่เจ้ารวบรวมมามากมายนะมันจะเป็นของใคร เขาไว้ใจในการมีทรัพย์สินเงินทองของเขา เขาไม่ได้พึ่งพาพระเจ้า ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าไอ้ความหวังความไว้วางใจของเขาในที่สุดมันหายไปอย่างรวดเร็ว ในพระคัมภีร์ฉบับคิงเจมหรือว่าไทยคิงเจมจะอธิบายในมุมหนึ่งทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้น บอกว่าเมื่อคนชั่วร้ายตายความหวังของเขาก็พินาศไป ก็คือบอกว่าไอ้ความหวังของคนอธรรมเนี่ยมันจะหายไปตอนที่เขาพบกับความตาย ไอ้สิ่งที่เขารวบรวมมาไอ้สิ่งที่เขาหวังว่าโอ้เขามีเงินเยอะๆเขาจะมีความสุขตลอดไปเนี่ยมันจะหายไปเมื่อวันที่เขาพบกับความตาย แล้วเขาเข้าสู่การพิพากษาแล้วก็พบกับความพินาศแทน ในทางตรงกันข้ามแสดงว่าความหวังของคนชอบธรรมจะไม่สูญไปแต่คงอยู่ใช่ไหมข้อนี้บอกว่าความหวังของคนอธรรมเนี่ยไม่ว่าเขาหวังอะไรหวังหวังชีวิตปัจจุบันเนี่ยหวังไว้นะที่สุดมันจะสูญหายไป แต่ความหวังของคนชอบธรรมใช่ไหมหวังว่าโอ้จะได้รับบำเหน็จจากพระเจ้า จะได้รับรางวัลจากพระเจ้าในวันที่เราไปยืนต่อหน้าพระเจ้า ความหวังของคนชอบธรรมจะไม่สูญไป แต่จะคงอยู่ เพราะว่าคนชอบธรรมไม่ได้หวังสิ่งของชั่วคราวในโลกนี้ แต่หวังชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์ วันนี้ในฐานะที่เราเป็นคนชอบธรรม เราตั้งความหวังของเราแบบไหน ความหวังของเราถ้ามันอยู่ในโลกนี้ สักวันหนึ่งเมื่อเราตายไปเราจากโลกนี้ไป ความหวังมันจะหายไปเลย ความหวังสูงสุดคือการได้มีแฟนหล่อๆสักคน มีภรรยาสวยๆ มีบ้านหลังใหญ่ๆ มีรถคันงามสักสี่คัน ได้เป็นประธานบริษัทยิ่งใหญ่อะไรก็แล้วแต่ความหวังที่อยู่ในโลกนี้เนี่ย สักวันหนึ่งมันหายไปหมดเลย มันจะสูญหายไป แต่คนเหล่านั้นที่ตั้งความหวังของเขาไว้ที่ชีวิตนิรันดร์ในอนาคตที่กำลังจะมาถึงนั้น และดำเนินชีวิตเพื่อสอดคล้องกับความหวังนั้น เขาจะไม่ผิดหวัง แต่ว่าความหวังของเขาจะสมหวังและจะคงอยู่ชั่วนิรันดร์ เราผู้เป็นคนชอบธรรมจงดำเนินชีวิตโดยมีความหวังแบบคนชอบธรรม ไม่ใช่หวังแบบคนในโลกนี้